หมายเลข 21 number 21 สุพนันท์ บุรีรัตน์ 2 วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และหมายเลข 23 and number 23 กำพล ปฐมอัคกุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนได้แก่ และโมฮัมหมัด มูอาซีจากประเทศมาเลเซีย ผู้ตัดสินที่ 4 ได้แก่ วรินทร์ สัสดีจากประเทศไทย ผู้ตัดสิน